ขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2 5 6 4รข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ทุกทกท่านให้ประสบแต่ความสุขความเจริญและความเป็นมงคลโดยทั่วกันคนไทยเรามีวัฒนธรรมอันแสดงถึงความดีความงามและความเจริญเป็นพื้นฐานของชีวิตจิตใจอยู่วัฒนธรรม ทั้งนั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมภาษาศิลปะวิทยาการต่างๆและนิสัยจิตใจทำให้คนไทยไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ณที่ใดก็เชื่อมโยงผูกพันกันได้อย่างใกล้ชิดในปีใหม่นี้จึงขอให้ คนไทยทุกคนได้พิจารณาให้เข้าใจถึงคุณค่าของความดีความงามและความเจริญทั้งปวงความมั่นคงหนักแน่นในความถูกต้องด้วยเหตุผลและความจริงและช่วยกันสืบสารรักษาให้ดำรงอยู่ไม่ขาดสายและสร้างเสริมต่อยอด ให้ร่วงเรืองไพยบูรยิ่งยิ่งขึ้นพร้อมทั้งตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงแน่วแน่ที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานให้ดีให้ถูกต้องด้วยความมีสติรู้ตัวและด้วยปัญญารู้เหตุรู้ผลแม้ประเทศจะตกอยู่ในสภาวะที่ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บ บียเบียนก็สามารถที่จะนำพาให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ความรู้ความเข้าใจและความร่วมมือร่วมใจโดยพร้อมเพรียงกันจะนำพาชาติบ้านเมืองให้บังเกิดความผาสุกมั่นคงและเจริญก้าวหน้าสืบต่อไปขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบร,รมชรนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปรมนาถบพิศจงคุ้มครองรักษาทุกท่านให้มีกำลังกายแข็งแรงกำลังใจเข้มแข็งกำลังปัญญาเฉียบคมสามารถนำพาตน นำาพาส่วนรวมและประเทศชาติให้บรรลุถึงความสุขความเจริญได้โดยทั่วกัน สมเด็จพระประเมณทรารามาธิบดีสีสินทรมหาวชิ a าลงกรพระวชิละก้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระชราสุขาพิมลลักษพระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช2564แกป่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กลางกลางด้านล่างเป็นตราพระบรมพาพิไทยวปรและตราพระนามาพิไทยสอทเมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงใชยกับสมเด็จพระนยางเจ้าพระบรมราชินีในฉลองพระองค์ชุดไทย ที่งฉายในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระราชมุนเทียนณพระที่นัังจกักรพัดิพิมานเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช2562กใต้พระบรมฉาย,ยาลักษณ์ระบุพระปรามาทิไทประบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนามาพิไทยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่า พระราชทานผ่อนปีใหม่พุทธศักราช2564พร้อมทั้งส่งลงพระประมาทพิไทยและพระนามาพิไทย